เรื่องย่อละคร เดือนเกี้ยวเดือน วาโย นิสิตน้องใหม่ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ตัดสินใจสอบเข้าในมหาวิทยาลัย ตามรุ่นพี่ที่แอบชอบ คือป่า หรือพนา รุ่นพี่โรงเรียนเก่าสมัยมัธยมชายล้วน ซึ่งโยแอบปลื้มมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เพราะป่าเป็นสเปคนิยม เรียนก็เก่ง หน้าตาก็หล่อ เป็นที่รักของทุกคน ตรงข้ามกับโยที่เป็นเพียงเด็กเรียนคนหนึ่ง ที่มีหน้าตาแสนธรรมดา โยจึงสัญญากับตัวเองว่าจะต้องไปเรียนที่เดียวกับป่าให้ได้ และจะต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดูดีที่สุด เพื่อให้ป่าประทับใจ ถ้าเขาได้เจอกันอีกครั้ง ในขณะนั้น ป่ามีเพื่อนสนิทคือคิดและบีม ซึ่งสามารถสอบเข้าคณะแพทย์ด้วยกันได้ทั้งหมด และก่อตั้งแก๊งหมอเถื่อนประจำมหาวิทยาลัย ด้วยความหล่อระดับนายแบบของป่า ส่งผลให้ป่ากลายเป็นเดือนคณะและเดือนมหาวิทยาลัยในที่สุด โยได้ลากเพื่อนสนิทที่สุดคือมิ่งมาสอบด้วย จนติดคณะวิศวะ โดยวันแรกที่โยย้ายเข้ามาที่หอพักข้างๆมหาวิทยาลัย จึงได้พบว่าป่าและโยพักอยู่หอเดียวกัน โยจำป่าได้แม่น แต่ป่าเหมือนแทบจำโยไม่ได้ และแล้วทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่กัดกันตั้งแต่วันแรกที่เจอ ต่อมาทั้งโยและมิ่งจำเป็นต้องเข้าประกวดเดือนมหาวิทยาลัย ทำให้ทั้งคู่ต้องใกล้ชิดกับแก๊งหมอเถื่อนมากขึ้น เพราะเดือนคณะปีที่แล้วต้องคอยมาดูแลน้องๆเดือนปีหนึ่ง โดยระหว่างการซ้อมประกวด ป่ามักจะมีพริ้งดาวมหาวิทยาลัยปีเดียวกับป่า คอยติดตามราวกับเป็นแฟนกัน แต่ป่าเองไม่เคยคิดอะไรกับพริ้งมากกว่าคำว่าเพื่อน เพราะในใจของป่ามีคนที่แอบชอบอยู่แล้ว ส่วนมิ่งก็ได้โฟร์ทรุ่นพี่เดือนวิศวะปีที่แล้วมาคอยดูแล แต่เมื่อโฟร์ทได้รู้จักกับโย โฟร์ทก็ดันมาชอบโยและพยายามจีบโย การที่โฟร์ทคอยดูแลเอาใจใส่โย กลับทำให้ป่าหงุดหงิดใส่โยมากขึ้น ทำไมป่าต้องรู้สึกเช่นนี้ เมื่อเวลาเห็นโยอยู่กับโฟร์ท ป่าเริ่มคิดถึงสาเหตุและมีเพื่อนๆเป็นที่ปรึกษา เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเหตุให้เพื่อนๆของทั้งสองฝ่าย มิ่ง คิด และบีม ต้องมาเป็นตัวกลางระหว่างคนทั้งสาม แต่กลายเป็นว่า เมื่อมิ่งต้องเจอกับคิดบ่อยขึ้น ใกล้ชิดกันมากขึ้น ความรู้สึกของมิ่งที่มีต่อคิดก็เริ่มเปลี่ยนไป จากเด็กบอยๆแมนๆของมิ่ง กลับตามจีบคิดรุ่นพี่ห่ำๆคนหนึ่ง โฟร์ทเอง เมื่อต้องผิดหวังกับโย ในที่สุด โฟร์ทกลับเจอคนที่เขาคิดว่าใช่ คนที่ทำให้โฟร์ทแทบจะลืมโย และคนนี้กลับเป็นเพื่อนสนิทข้างๆตัวเขาเอง และเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่แปลกๆ ระหว่างโฟร์ทและบีม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมละครเรื่อง เดือนเกี้ยวเดือนได้ ทุกวันอาทิตย์ ทางช่องวัน